เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
ว่ายังไงนะไอ้สำรวมเนี่ยนะโดยเสียกวงแจ็คลงไปแล้วเหรอไอ้ยาสยดสยองแจ็คลงไปได้ยังไงแบบนั้นอ่ะทั้งดำทั้งเหนียวทั้งเหม็น
เธออย่างว่าคือตั้งแต่ซ่อจากไปเนี่ยนะไอ้เสียมันก็อดอดอยากอยากไงใช่ป่ะเวลาเห็นอะไรมันก็ข้าไปกินในน้ำหมดอ่ะ
นี่ไม่พูดถึงเสียกวงหรือมังกรคอมมานโดเนี่ย
เหมือนเหมือนกันแหละจะบอกให้ของดีๆมันไม่เคยมองหรอกมามองแต่ไอ้ของพูดแบบว่า
พอได้แล้ว นิสัยไม่ดีชอบนินทาผู้หญิงฉันจะเอาไปฟ้องพี่สำรวม
โอ้เอาไปฟ้องเลยพรุ่งนี้ถึงคิวแกแล้วพรุ่งนี้นินทาแกเว้ย นี่เดี๋ยวแกคอยดูนะคอยดูตอนที่ไอ้สำรวมมันออกมาจากบ้านไอ้เสียนะโอ้โห
ผู้ชายพวกนี้ปากคอเราะร้ายนะครับพูดจาไม่ให้เกียรติผู้หญิงกันบ้างเลยอ่ะ
แต่สำรวมกับเสียกวงก็มีพิรุธน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะดูโน่นสิ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงดูเด็
พี่สำรวมไปทำอะไรมาทำไมถึงโทรมขนาดนี้เนี่ย
ก็เสียกวงอะสิไม่ได้ทำซะนานฝีมือตกไปเยอะเลยทำทั้งคืนน่ะไม่ได้เรื่องเลยอะ
ทำทั้งคืน
ก็ใช่สิเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยน่วมเลยเนี่ยไปพักผ่อนก่อนนะ เหนื่อยจังเลยอะ โอ้
โอ้ย พี่สำรวม กับเสียกวง จริงเหรอเนี่ย
โอ้โหอีสมกันอย่างกับผีเน่ากับโลงผุเลยนะเนี่ย
โกตันก็พูดเกินไปนะคู่นี้อาจจะลงเอยกันด้วยดีก็ได้
แต่อย่าลืมนะว่าเสียโกงยังมีเมียอยู่
เสียกวงต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ถ้าซอซูฉี่รู้เข้าอ่ะต้องเกิดเรื่องแน่
ๆ
ได้ยินชื่อซูชิปุ๊บขนลุกทั้งตัวปวดไปถึงไส้ติ่ง อุ้ยตายอุ้ยตาย หรือว่า ยายซอซาลาเปาอำมหิตกำลังจะกลับมา
ฮะ ไม่นะ
ซูชิรีเทิร์น
โอ้ยนางสำรวมมันทำเอาไขข้อกูนี่หมดแรงไปหมดแล้วทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เสียยังฟิตปังโดบซะหน่อยเดี๋ยวก็ทำคล่องเองครับเสีย
อุ้งติงตุงมาแล้วครับ
พูดให้มันครบๆหน่อยอุ้งตีนหมีกินไม่ลง เอ้ยของไม่แพงไปทำหล่นเดี๋ยวก็ตกกระโหลกซะเลย
สาวซูชิปล่อยชีวิต
ซูชิ
ลุกขึ้นเถอะ อัวมาดีอัวไม่ได้มาทำร้ายใคร เมียกลับมาทั้งทีเนี่ย เฮียจะไม่ทักทายกันบ้างเลยเหรอ
หน้ากลมเหมือนเดิม
เฮียก็ยังปากแมวเหมือนเดิมนะ อัวไม่น่ากลับมาเลย
เดี๋ยวก่อนสุฉี รึกลับมาทำไม คราวที่แล้วรึก็แกล้งทำดีกับอัวเพื่อจะเอาที่ดินแถวนี้ไปทำบ่อน คราวนี้รึต้องการอะไรบอกมากรงๆดีกว่า
พี่เทวันครับซอซูชิเมียเสี่ยกวงกลับมาแล้วจริงๆด้วยครับ
วุ่นละสิ
เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน
ร้องเพราะอย่างกับเจนนิเฟอร์คิมเลยครับโอ้โห เห็นไหมฮะถ้าทางว่าซอซูชิเนี่ยจะกลับตัวกลับใจได้แล้วนะครับพี่
ไม่แน่หรอกสาธุ เฮ้ยแต่เสียงดีว่ะ
พี่เทวันพี่หัดมองคนในแง่ดีบ้างนะครับ
นายต่างหากอ่อนหัดเกินไปฮะมองอะไรแค่ด้านเดียว
อาเซียนต้นไทร อัว ไม่ได้ขออะไรเยอะแยะเลยอัวอยากแค่ขอให้เฮียกวงอ่ะยกโทษให้อัว อัวไม่ได้มาหลอกเฮียกวงจริงๆนะ อัวแค่อยากจะมาขอโทษในสิ่งที่อัวได้เคยทำไม่ดีกับเฮียไป แล้ว อัวก็รู้ตัวแล้วแหละว่าอัว รักเฮียกวงที่สุดเลย
จริงหรือเปล่า
เฮีย
ไม่ต้องรากเสียงยาวแล้วมันเสียว
อ้วอ้วอ้วอยากขอให้เฮียช่วยยกโทษให้อ้วในสิ่งที่อ้วทำไม่ดีแก่เฮีย อ้วรู้อะว่าสมควรตายแต่ว่าก่อนตายนะเฮีย อ้วอยากจะให้เฮียยกโทษให้อ้ว
ไม่มีวันหรอก เพราะว่า เรือไม่เคยทำให้เฮียโกรธแม้แต่น้อยสุเฉ
เฮีย
โอ้ย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ